กหนาว เหงาลึกแทบ
ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับ
ขาดใจ ล่วงเลยเวลา
วันนี้พี่รมนำเที่ยวนะครับ ผมได้มาเที่ยวที่ตลาด
ยังเพ้อ รำพัน
คล องท่าเรือนะครับเป็นตลาดน้ำความเป็นมาอย่างไรก็เชิญพบกับ
อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือ
ผู้ใหญ่เจ้าของพื้นที่และคณะกรรมการที่ ทำให้เกิดตลาดนี้ขึ้นมานะครับครับผมสวัสดีครับผู้ใหญ่
ถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามี
ครับสวัสดีครับนะครับท่านผู้ชมนะครับ ผมผู้ใหญ่ประทีปบนวัดนะครับหมู่ 1ตำบลท่าเรือนะครับ
คน
ตรงนี้บ้านทุ่งแก้วนะครับจริงๆนะครับ
รอ เฝ้าส่งความ
การเกิดตลาดขึ้นตรงนี้เราอยากกับพลิกฟื้นนะครับประวัติศาสตร์
คิดถึง ไม่รู้ จะไปถึงเธอบ้างไหม
ตรงนี้เป็นเมืองท่าสำคัญนะครับของจังหวัดนครเรา
โอ้
นะครับ สมั
ตอนนี้เธอเหงาเหมือนกัน
ยครั้งเก่านะครับ เขาเคยมาขึ้นเรือตรงนี้นะครับเพื่อนำของต่างๆ
เห็นโบ
ไปบูชาพระธาตุนะครับทีนี้เราลืมหายกันไปนาน
พระจันทร์มีฉันนั่งเคียง ข้างเธอ
กรรมการนะครับคณะกรรมการหมู่บ้านก็เลยคิดที่เริ่มนะครับ ในการอนุรักษ์นะครับการทำตลาดตรงนี้ขึ้นมานะครับ
ใต้แผ่นฟ้ายังมีคนหนึ่งสนใจ
ตลาดนี้เกิดจากชุมชนนะครับชุมชนโดย
ไป หา
การบริหารของคณะชุมชนทั้งหมดตรงนี้นะครับ
รอเธอหัวคืนมานั่งเคียงคู่
ผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับขอบคุณครับผู้ใหญ่แล้วก็บุคคลสำคัญนะครับที่ช่วยเป็น
กอด เพื่อนเก่า เก็บเกี่ยววันค้างคืนฝืนทนรัก
เขาเรียกเป็นกำลังสำคัญให้กับผู้ใหญ่นะครับ
ใจ เหงา
น้องหนุ่มครับน้องหนุ่มครับผม
ใจฉันเอาไว้ที
สวัสดีครับผมหนุ่มธนดลนะครับ ก็อยู่ในพื้น่ที่
เธอ
หมู่บ้านท่าเรือนะครับ
ยังละเมอเธอหาไม่มี
ก็เรามีความ คิดที่เริ่มอยากจะสร้าง
เว ลา
ชุมชนที่แข็งแรงโดยการจัดให้เป็นตลาดแหล่งท่องเที่ยว เพื่อสร้างรายได้ให้กับพี่น้องนะครับ ชาวหมู่บ้านประชาชนชาวหมู่บ้าน ชาวท่าเรือของเรานะครับ เป็น ได้มีการค้าการขายนะครับ ก็ย้อนกลับไปก็ตรงนี้เป็นสถานที่แลกเปลี่ยนสินค้า เราก็อยากจะย้อนกลับไป ว่าเป็นตลาดเก่านะครับนะตอนนี้ก็เราเริ่มทำเป็นตลาดน้ำประชารัฐคลองท่าเรือนะครับ ก็เชิญชวนนะครับพี่น้องทุกคนมาเที่ยว นะครับกับ ตลาดน้ำประชารัฐคลองท่าเรือของเราก็มีพื้นที่
ตอน
ท่องเที่ยวมากมายนะครับ
ฉันนั้นยังเดินเธอ
แล้ววันนี้ไม่ทราบทำอะไรครับน้องหนุ่มเนี่ย
วันนี้ตรงกับวันวาเลนไทน์นะครับ
ยังรักอยู่เสมอไม่เคย
ก็เลยอยากจะจัดพรีเวดดิ้งฟรีให้ทุกคนมาถ่ายรูปกันเนื่องในโอกาสวันแห่งความรักนะครับก็เชิญชวนทุกคนนะครับ
เลือนหา ย ที่ตก มา
ขอบคุณครับ
ครับครับผมขอบคุณผู้ใหญ่แล้วก็ขอบคุณน้องหนุ่มธนดลนะครับ
เหงาลึกแทบขาดใจ ล่วงเลยเวลาหลับไหล
แล้วก็วันนี้บรรยากาศดีมากครับไม่ว่าจะเป็น
ยังเพ้อ
สายลมแสงแดดบรรดาพ่อค้าแม่ค้าชุมชนนะครับในหมู่บ้าน
รำพัน อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือ
ก็นำสินค้ากันมาวางขายกันอย่าง เต็มพื้นที่นะครับแล้วก็
เปล่า ฝากกันถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามี
ประชาชนทั่วไปก็กำลังทยอยมากันนะครับ ครับ อันนี้คือคลองท่าเรือนะครับคลองท่าเรือแล้วก็สะพานท่าเรือ
คน รอ
นะครับ ครับ
เฝ้าส่งความคิดถึง
ครับ
ไม่รู้จะไปถึงเธอบ้างไหม
ติดตาม คลองท่าเรือในตอนต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
โอ้ ฝั่งของ หาหัวใจให้เจอก็เป็นสุข คืนนั้นคืนไหน ใจแพ้ตัวคืนละวันนั้นน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสี สีวิไล อาจลงทางไปไม่ยากเย็น คืนนั้นคืนไหน ใจเพ้อฝันคืนละวันฝันไป ไกลลิบโลกดังนกน้อยเลี้ยวลงเลยแรงลม